เราจะ modify ด้วยงบ 60 บาทนะทุกคนนะเราจะเปลี่ยนโคมให้เป็นโคมดำนะครับมาดูว่าจะเข้ากับสีรถบักแมงป่องหรือเปล่านะทุกคนนะไม่บอกเลยว่าโคตรเท่ครับทุกคนนี่เลยเหมือนโคมที่เขาทำขายใน Shopee Lazada เลยนะอันนี้คือใช้แค่งบ 60 บาทนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผม
After party is lit.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ผมวันซิไลนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับบักแมงป่องอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมา modify โคมหน้าบักแมงป่องนะครับคือเนี่ยครับรถผมมันก็ลองกระแลงก็ลองกระแลงนะฮะเห็นไหมมันสั่นนะก็เลยอยากจะแกะมาทำใหม่ครับทีนี้พอผมจะแกะทำใหม่ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนโคมดีกว่าไม่ใช่แบบซื้อใหม่เพราะไม่มีตังค์ซื้อนะทุกคนแต่เราจะ
Wow.
modify ด้วยงบ60 บาทนะทุกคนนะ เราจะเปลี่ยนโคมให้เป็นโคมดำนะครับเนี่ยให้เป็นโคมสีดำนะมาดูว่าจะเข้ากับสีรถบักแมงป่องหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กด
Wow.
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องวันซีไลท์ด้วยนะครับตอนนี้จะถึง 10,000 sub แล้วนะครับก็ช่วยกดให้ถึง 10,000 sub ไปๆนะครับผมและกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อผมมีของมาแจกก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มมันดีกว่าครับ Let's go โอเคครับเราก็มาเริ่มโดยการถอดนะครับชุดหน้าบักแมงป่องก่อนนะครับเพื่อจะเอาโคมออกมานะครับทุกคน Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ถอดไฟหน้านะครับหรือโคมหน้าบักแมงป่องมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะแงะกันต่อเลยนะครับ โอ้โห หลังจากที่ไม่ได้แกะมานาน ซีลตรงนี้ก็ขาดหมดแล้วนะทุกคนนะก็ช่างมันเถอะ นี่นะครับไฟหน้าบักแมงป่องเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดก่อนอันดับแรกนะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะขัดด้วยกระดาษทรายเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้เทปนะครับในการติดไฟไว้นะครับเพราะว่ามันถอดไม่ได้นะเพราะว่าผมยิงซิลิโคนเข้าไปแล้วไงตรงนี้นะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับเอาเทปเนี่ยพันรอบหลอดไฟไว้แล้วนะครับหลอดไฟโปรเจคเตอร์ซึ่งใช้เวลาพันนานมากนะเนื่องจากว่ามันมีมิติค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคต่อไปเราไปขัดกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม let's go ต่อไปเรามาขัดกระดาษทรายกันนะครับผมก็ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะฮะเป็นเบอร์ที่ละเอียดนะครับทุกคนนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็จะขัดยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันมีมุมแล้วก็ช่องโหว่ค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการขัดเรียบร้อยนะก็คือผมขัดได้แค่นี้นะทุกคนนะซึ่งอย่างที่บอกครับว่าโคมไฟหน้าของเวฟ110เนี่ยมันมีช่องโหว่ช่องเว้าค่อนข้างเยอะยากมากที่เราจะขัดด้วยมือเปล่าได้ให้มันละเอียดทุกมุมนะเอาแค่นี้แหละนะ ก็จะฉีดทับเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะใช้สเปรย์นะครับสีดำนะครับฉีดเข้าไปเลยนะสเปรย์ตาห่านนะเบอร์210นะ ขวดหนึ่งก็55 บาท สเปรย์ไม่กินวะทุกคนดูดิ งานเข้าแล้วไง ขัดไม่หยาบพอ งานงอกแล้วทุกคนสเปรย์ไม่จับนะเห็นไหม ผมก็จะฉีดเป็น layer ไปทับๆกันไปนะ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา5 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็ตอนนี้แดดมันก็เริ่มจะหมดแล้วนะทุกคนนะฉีดตั้งแต่ประมาณบ่าย 3นะตอนนี้ก็5 โมงประมาณ2 ชั่วโมงนะรอมันแห้งนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็อาจจะไม่เนียบเท่าไหร่นะครับหนึ่งเลยก็คือเราขัดนะครับงานไม่หยาบพอนะครับสีเลยไม่ค่อยเกาะ2ก็คือเขย่าไม่มากพอทำให้สีไม่กระจายตัวนะครับมันก็เลยเป็นสภาพประมาณนี้นะครับแต่ถ้าครอบคลุมเข้าไปแล้วมันก็น่าจะโอเคนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ที่ผมเป็นห่วงตอนนี้คือไฟโปรเจคเตอร์ด้านในครับไม่รู้ว่ามันจะมีสีซึมเข้าไปหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันครับผมโอเคเทปมันโดนสเปรย์แล้วมันค่อนข้างเหนียว มาดูผลงานกันว่าผ่านไหม เจ็ดโดผ่านนะครับทุกคน ไม่มีสีซึมเข้าไปเลยนะก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความสะอาดคราบกาวเล็กน้อยแล้วก็เราจะมาประกอบโคมเข้าไปเลยแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็ประกอบเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ บอกเลยว่าโคตรเท่ครับทุกคนนี่เลยเหมือนโคมที่เขาทำขายใน Shopee Lazada เลยนะ อันนี้คือใช้แค่งบ60 บาทนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผม60 บาทเนี่ยเราซื้อแค่สเปรย์นะครับป๋องละ50 บาทนะครับแล้วก็กระดาษทรายนะครับเบอร์พันนะครับแผ่นละ10 บาทก็ตกราวๆ60 บาทนะครับไม่เกินนี้นะครับผม นี่ครับพาชมผลงานนะครับผมอาจจะไม่เนียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นงาน DIY นะครับมันเป็นงานทำเองนะไม่ใช่งานที่เขาทำขายนะครับแต่ว่าถ้าดูรวมๆแล้วก็โอเคนะก็เราทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราให้กาวแห้งแล้วเราไปประกอบเข้ากับบักแมงป่องเราดีกว่านะครับนะบักแมงป่องรอตรงนั้นนะทุกคนนะโอเค โอเคครับวันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับบักแมงป่องโคมดำของเรานะฮะดูฮะเย็ดเค ค่อนข้างสวยเลยนะครับเฮ้ยแมงวันมาจากไหนเนี่ยต้องบอกว่างานไม่ค่อยเนียบนะฮะถ้าดูแบบเจาะจงจริงๆนะแต่ว่าถ้าเป็นฝีมือแบบทำเองทำได้ขนาดนี้ก็คือแบบผมก็พอใจแล้วนะครับผมอ่ะมาดูเปิดไฟครับ นี่เปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะสวยนะแล้วต้องรอดูตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะสว่างไหมปรับไฟตรงนี้ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตอนกลางคืนนะก็ผมมาลองนะครับกลางคืนนะครับว่าขี่ได้ไหมนะครับ มองผ่านกล้องนะครับอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับแต่ขับขี่จริงๆเนี่ยตอนนี้ที่ผมใช้สายตามองอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแบบขี่ได้ตามปกตินะคนคือสว่างเลยครับมองเห็นทางนะครับผมแต่ผ่านกล้องคือมันอาจจะดูไม่สว่างนะทุกคนนะก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้มาปิดคลิปตอนกลางคืนเลยนะเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะมาลองกลางคืนดูบ้างนะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นโคมดำแล้วเนี่ยจะขับขี่ตอนกลางคืนปกติไหมนะครับก็สรุปคือขับขี่ได้ปกตินะครับก็ลองไปทำตามนะสำหรับใครที่อยากจะดัดแปลง modify นะครับงบเพียงแค่60 บาทนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องวันซีไลท์ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปตอนนี้ช่องเราจะเดินทางมาถึง 10,000 Subscribe แล้วนะครับก็ช่วยกดให้ถึง 10,000 ไวๆนะครับผมเผื่อผมมีของมาแจกนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ผมแล้วก็บักแมงป่องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม